สวัสดีครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการชูตบาสที่เจ๋งที่สุดมารวมตัวกันในคลิปเด็ดกีฬาฮาไปชมกันครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับการชูตบาสที่เทพที่สุดครับดูครับโอ้โห ไมเคิลจอร์แดนหรือว่าโคบี้ไบรอันต้องยอมแพ้ครับกระดอนมาชูตจากระยะไกลครับ โอ้การเล่นแบบพิสดารที่ฝรั่งเขาชอบใช้กันครับ ย้อยแล้วลงแป้นอย่างสวยงามครับโอ้โหไม่มีกระดอนครับ แล้วนี่ตีลังกากับหลังชูตครับ อันนี้มันดูเหมือนกับไม่ยากนะครับท่านผู้ชมครับแต่ลองดูเท้าให้ดีๆครับเขาใช้ขาหนีบลูกบาสนะครับมือเนี่ยไม่เกี่ยวเลยครับตอนแรกไม่ได้จับลูกบาสนะครับแต่ว่าขาเนี่ยหนีบลูกบาสเอาไว้อยู่เพื่อจะตีลังกาแล้วกลับมาชูตครับโอ้เหนือชั้นจริงๆครับ มา หน้าร้อนนี่ต้องไปลองแบบนี้บ้างครับ แยกประสาทดีมากครับคนนี้ แล้วคลิปต่อไปการขี่เจ็ตสกีก็ไม่ยากเสมอไป เอาไปเลย10คะแนนครับ ขว้างปั้งเดียวครับ โอ้3คะแนนไม่พอจริงๆครับสำหรับหนุ่มคนนี้ครับ ขี่เจ็ตสกีไปด้วยแล้วก็ขว้างบาสเกตบอลไปด้วยครับไม่โชว์หล่อเลยครับ <laughs> สุดยอดครับ ส่วนคนนี้เล่นสไลด์ลื่นแล้วโยนชูต นี่ ดูครั้งแรกอาจจะไม่เห็นว่าลูกบาสอยู่ตรงไหน แต่มองอีกครั้งครับมันหายไปกับตอนที่น้ำกระเซ็นขึ้นมาครับ ดูนะครับน้ำกระเซ็นปึ้งแล้วมาแล้ว โอ้ลอยชนิดที่ว่าไม่ต้องโดนขอบครับมันลงห่วงพอดีเลยครับ อยู่ที่ดุลพินิจครับว่าท่านผู้ชมจะให้กี่คะแนนครับ8 9หรือว่า10กันแน่อ๋อเป็นไงครับ ยอดเยี่ยมมาก แล้วใครว่าการกระเด้งแล้วชูตเจ๋งแล้วในคลิปแรกดูจังหวะนี้ให้ดีๆครับ โอ้เล่นเอากองเชียร์กรี๊ดสนั่นเลยครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าตะแคงตัวชูตนี่เป็นไงครับหล่อไหมครับ ตะแคงตัวชูตครับกระดอนไปกระดอนมา สุดท้าย นี่ครับค้างไว้นิดนึงแล้วล่วงลงไปครับสุดยอดจริงๆ อันนี้เป็นการท้าทายใหม่ครับให้ขับรถกอล์ฟพร้อมกับหนีบแป้นบาสให้ไปเร็วที่สุดไปเลยนะไปเลยฉันจะขว้างแล้วเตรียมตัวแล้วขว้างยาวโค้งลงไปโอ้โหสุดยอดครับ นี่เลยครับ ได้เฮกันสุดๆจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเขาบอกอันนี้มันตัดต่อหรือเปล่าแต่ดูจังหวะการเคลื่อนไหวแล้วน่าจะของจริงครับแต่ว่าหลายเทคอยู่นะครับ ดูครับขับไปเลยขับไม่นักชูตบาสคนนี้ครับ เตรียมตัวแล้วนะโอ้ขว้างอย่างกับ intercept ของ NFL ครับ ขว้างลงไปแล้วลูกย้อยนะครับ กว่าจะลงได้ประมาณสัก20 หลาได้ครับ ย้อยลงมา พยายามให้ขับเร็วหนีเร็วที่สุดครับไม่เป็นผลครับลงอย่างสวยงาม เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับทึ่งกับการชูตของเขาหรือเปล่านะครับยังไงเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ครับทางช่อง C Sport กับคลิปเด็ดกีฬาฮาครับสวัสดีครับ
ご苦労さん。